แต่ปากกาไม่เป็นกูตัว เออมา เออแต่กูเปิดไว้เขาไม่ได้เหลืองสิ
สิบสิบสิบพ่อวะ
ฮะ
ว่าบานจะเอามาตอนกูสังหารมันไหลมันคือเพชรฆาตโพดผากเลย
แบน ได้เป็นกูเอง
มันสิว่ากูเป็นเพชรญาติเด้
ปาด ฝนกำลังตกแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเบิ่งเอา
โอ้ยอย่าอย่าถ่วงมันสิห่วงเจ้า นี่แหละคันว่ามีแนวอีบอ่ะ
อิหยัง Honda
ตกเลยเด้นี่
นาฬิกากันยุง
คิ้ว
ขี่เท้าม้วนดอกลอกกันตัว
ปาด
มันบ่มีหีบอย่างแท้ๆนี่ กระสันมันต้องเฮ็ดจังซี่ป่ะ ใช่ มันมีอันนี้บ่อาตะแกรงบ่ ตะแกรงว่าเป็นหีบปิ้งปลานี่แหม
มีอยู่เด้ล่ะ มีอยู่ ไล่
สามตัวแล้วข้างตะแกรงอ่ะ
โอ้ย สงกรานต์ยังพอกันเทียนอย่างนี้ไล่ไล่ไล่ แอนแน
โอ้
่
ย
<laughs> เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยถ้วย
เออ
ไปตั้งแต่อัน อันเจ็ดโมงออกออกจากบ้านหกโมงเจ็ดโมง เข้มมาเข้มทุ่มหนึง แม่รับเราบ่แม่นบ่ปัดน่ะเขาก็ฮอดนี่พนักออกเจนว่าข่อยเมียแย่แหละ
ห่วยตั้งแต่ตุกข่อยเห็นตุกข่อยขึ้นมานี่ว่างหันกัน
มันบ่ได้ตีดอกมันหลดมันสาพะนะ
เออมันซ่ามันซ่า
เฮ็ดย่ามบางทีแน่นี่ โอ้ยบ้านมึงบ่อยากบายปลาเข็งไปหยังบ่
ว่าหำหำข่อยมาตั้ง หำข่อยใหญ่กว่าพะนะเขาก็สามตก
ต้นสามแม่บ่แม่นบ่ สามแม่เลี้ยงกันอยู่เนาะ
โคตรไม่แย่หยังของปรุงบ้านก้อนไม่คล่องเนี่ย สองโตพอดีล่ะย่างอีกซ้ำหมูหน่อยนอนเฮียงกัน
มันสามตัวสิบ่พูดพ่อพูดเนาะเออ
เออสองตัวพอดี
มันจะ มันก็สิบ่หยัง
นี่สิละนะ
โอ้ย ตายตัว
กูบอกพะโล้หมูหน่อยนอนเฮียงกัน
โอ้ยโพดโพดเขาขอเบิ่งเลยคันว่าสามตัว
ปวดเนาะ
ไว้บ่เสียเขาสิวางสิเลย เกียร์ใช่ว่ะ
เอาให้ปะ
เอาพัดลมมาหยัง
ให้หลายผักมันก็เข้มแห้งจ้ะ
มันก็ทำดียังท่านได้จ่ายกันเด้อนี่สิบวก
อืม
ห้อยหลายห้องใส่ข้างหลังคือ โอ้ห้อยห้อยเราก็เอาสิ่ง
เอาปลาไปเอามาจากไหน
อ๋อ
แต่เสียอยู่เป็นน้ำมันอย่างอยู่มันตัวใหญ่ดี ส่งพร้อมเนื้อบานส่งให้กูพร้อมเออ เมียประกอบประเก่งดีเฮ็ดอยู่ห่างกันส่ง มึงไล่สดที่แม่นไทยอยู่นี่ มันได้ยินเสียงกูเหมือนหรอบ่เขาหูจักว่ากูเลยเด้นี่
อือ
ปานาปานาติ มีบ่อายุเนี่ย
บ่มีแต่ตะแกรงล่ะ โอ้ยคันได้แต่ตะแกรงก็สิเอาตั่วสิเอามาหยังเหล็กย่าง เทิงฝนตก เขาเมียเฮ็ดกินอยู่บ้านก็สิไค บ้านก็จักว่าจั่งใด
โอ้ย มันตกก่อนนะ
บักอันนั้นอยู่ โอ้ย แต่ว่าเทิงเรือนกูบ่มีขี้เหี่ยวเพราะว่ากูเคยล้างแล้ว
บ่บ่กูขอเมีย กูขอเมียเทียนนี่ก็คือเทียนนี่เลยกูกูขอไปเข็งไปไปไปป่นนี่ล่ะกูซอยเออ
เออไปให้เล่าเนี่ยเอาไปให้โรงเรียนเนี่ย
มื้ออื่นจังไปเอาน้ำสูอยู่สาพุ่นล่ะ เออมึงไปหยัง เมียไปเนี่ย
ไป ก็บอลมา กัดจับดีๆนะกัด เออนะคุณ ตัด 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 ออกตัดเลยตัดเลยตัดเลย
โลละสามสิบห้าสามโลร้อยค่ะ เอาวะ
โอ้ มื้อนี้ฟ้ามืดเลยมื้อนี้ หลังสงกรานต์
ฝ่ามืดบ่โดนค่ะฝ่ามืดบ่โดน
กูจะไม่ค่อยออกแรงเลยกัน
ตัวพ่อได้วันน้ำตัว เดี๋ยวจะไปเอาน้ำตัวคุณไปสาน้ำกันพุ่นละ
ฝนไม่ตกหรอกน้องแอนมันเป็น เออ พายุฤดูร้อนมันเข้าไม่รู้จะตกหรือตกไม่ใช่หน้าฤดูฝน มันเดาไม่ได้มันอาจจะไม่ตกก็ได้